บาดนี้ผมสิลองลำไก่จักคราวก่อนนะครับ เอาแบบใส่กลองจักหน่อยนะครับ เพื่อสิให้เป็นทำนองนะครับเนาะ ชื่อก็นำว่าภรรยาชั่วคราวนะครับ คำร้องทำนองบางปลา คลองน้ำคนเก่านะครับเนาะ ฟังครับ ชีวิตเมียน้อยเอ้ยต้องจอบลอยจังซี้ หน้าตาโตเฮาก็ดี แต่ผู้ลางคนบ่เคยเทคแคร์ เที่ยวแชทเบิดมื้อ ผู้ใดว่าบาปก็ซ่างมันแม่ โตข่อยสิบ่แยแส แค่เป็นชู้เพิ่นชั่วคราวก็พอ คันเมียอ้ายรับยาวต่อ ลอยมาหาน้องจักหน่อยเด้ออ้าย อันนี้ครับ เดี๋ยวผมสิเข้าเดินกลอนครับบัดนี้นะ เข้าเดินกลอนครับ หัวอกเมียน้อยทนคอยน้อยใจ สิเฮ็ดจั่งใด หัวใจมันฮักผัวเพิ่น เป็นโสดมาดน จนสาวบางคนบ่เอิ้น ชอกช้ำเหลือเกิน จอบส่องเฟซแล้วก็แชทเอ้ยจ้า หากเมียอ้ายนั้นรับยาวในบ้าน ลอยมาหาตาหวานจักหน่อยได้บ่อ้ายจ้า กอดแค่ชั่วคราวสิได้บ่เสียเวลา เป็นว่าที่ภรรยา เฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวแล้วครับบัดนี้ เครดิตน้อยบ่ดังคือเขาดอกเด้อคุณพี่ เครดิตน้อยบ่ดังคือเขาดอกเด้อคุณพี่ ขอไอดีไลน์บ้าง ยามว่างแชทไป วอนต่ออ้ายอย่าเว้าหยังหลาย คันเมียชายเห็นเพิ่นสิเอาเรื่อง ซอยลดเสียงแล้วตั๋วเมียว่า ไปเมืองสุรินทร์อีหลีเด้ออุ่น จนเมียกระตุ้นยอมแพ้ง่ายดาย แผนน้องดีหลาย คันอ้ายใช้แบบถูกต้อง แล้วไปเปิดของ ส่วนน้องสิสวมชุดโม่ง ใส่ยานอนหลับ ผสมขวดเหล้าแม่โขง งานนี้ได้ผล น้องสิแชทไปให้อ้ายออกมา แก้วเอ้ยจ้า สิได้มีสุขนำอ้ายอีกเทื่อ แก้วเอ้ยจ้า สิได้มีสุขนำอ้ายอีกเทื่อ อย่าเปิดเบื่อไปเลยชายเอ้ย หรือเครียดใส่นาง มักหลายมักคนมีเมียสิเอิ้นไม้เดียของน้องอีกครั้ง เป็นภรรยาชั่วคราวสุนคิงผู้บ่าวแถมแซบกันสักตั้ง สิสัวส่ำใดกะซ่าง บ่เคยปนอีหยังจักอย่าง เอิ้นซื่อดังๆ ได้บ่อ้ายอยากฟัง ความหวังสำหรับเมียน้อย ความหวังสำหรับเมียน้อย ซอยดันหัวใจให้แน่ อย่าไปแลเมียอ้ายเอ้ยเด้อ จนน้องนั้นเสียหาย สิยอมจั่งใดให้อ้ายทุกด้าน ตอนแลงพ้อกันที่ห้างเซ็นทรัล สำคัญหลายแฮงเข้าใจบ่ จงรอจักหน่อยอย่าหนีนา ได้บ่อ้าย จบก่อนนะครับเนาะ ผมลำไก่แบบใส่กลองจักหน่อยนะครับเนาะ นะครับ ภรรยาชั่วคราวนะครับ ครับ อำเภอกสินครับ